สวัสดีครับผมหมูพระนคร168วันนี้ผมจะมาเฉลยเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวปันโกรุ่นมหาลาภปี 2536 ว่าเหรียญไหนแท้เหรียญไหนเก๊นะครับเฉลยนะครับเหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับส่วนเหรียญที่1กับเหรียญที่3เป็นเหรียญเก๊นะที่เห็นอยู่ในมือผมนี้เป็นเนื้อทองแดงบล็อกนวะนะครับบล็อกนวะก็คือบล็อกเดียวกับที่ปั๊มเนื้อนวะนะครับซึ่งโค้ดก็เป็นโค้ดที่ตอกเนื้อนวะเหมือนกันด้วยนะครับ รุ่นมหาลาภปี 2536 เนื้อทองแดงจะแบ่งเป็น2บล็อกนะครับจะมีบล็อกนวะนะครับนิยมสุดนะครับแล้วก็จะมีบล็อกทองแดงที่เป็นบล็อกนิยมรองลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญแท้ก่อนนะครับ จุดแรกเลยนะครับผมจะให้ดูนะครับ ว่าแบ่งกันยังไงระหว่างบล็อกทองแดงกับบล็อกนวะนะครับบล็อกนวะนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีจุดไข่ปลานะครับกับตรงนี้นะ จะมีจุดๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือใต้นิ้วก้อยเห็นไหมครับจะมีเหมือนนิ้วอีกนิ้วหนึ่ง นะครับจะมีเหมือนมีอีกนิ้วหนึ่งเกินออกมาอันนี้คือบล็อกทองบล็อกนวะนะครับส่วนบล็อกทองแดงนะครับตรงนี้จะเป็นเส้นนะครับถ้าบล็อกทองแดงตรงนี้จะเป็นเส้นขีดนะครับตรงนี้จะมีเส้นขีดกับตรงนี้นะครับจะมีเส้นขีดนะ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีเส้นขีดนะครับนี่เป็นบล็อกทองแดงนะครับ ส่วนบล็อกนวะจะเป็นบล็อกที่นิยมนะครับแล้วก็เหรียญที่ ปั๊มเก๊ขึ้นมานะครับ ที่นำมาให้ดูก็เป็นตัวของบล็อกนวะนะครับเพราะว่าบล็อกนวะนิยมสุดนะครับสิ่งแรกเราจะพิจารณานะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะครับความคมชัดต้องมีนะครับผิวเรียบตึงคมชัดนะครับไม่เบลอนะครับเหรียญไม่บวมนะครับเหรียญไม่บวมนะครับเห็นไหมครับเหรียญไม่บวมคมนะครับเรียบคมตึงนะครับไม่บวมนะครับตัวตัดนะครับตัวตัดตัดฉีกครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับตัวตัดนะครับตัวตัดด้านข้างเห็นไหมครับตัดฉีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูเหรียญ เก๊นะครับเห็นไหมครับ เหรียญเก๊ตัวตัดเห็นไหมครับตัวตัดจะตัดขาดนะครับยิ่งเหรียญด้านขวาของผมนี่ตัดขาดไปเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหรียญแท้จะตัดฉีกเหรียญเก๊จะตัดขาดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมจะให้ดู เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดนะครับจุดแรกที่เราจะพิจารณาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูโค้ดนะครับพี่ๆต้องจำโค้ดนะครับเพราะว่ารุ่นมหาลาภมีหลายตัวตัดนะครับบางทีเราต้องดูด้านหน้านะครับ เราก็ต้องจำโค้ดเป็นหลักเลยนะครับ พี่ๆอันนี้โค้ดเห็นไหมครับในโค้ดนะครับในโค้ดเห็นไหมครับพี่ๆมันจะมีเสี้ยนอยู่นะครับด้านขวามือกับด้านซ้ายนะครับจะมีเส้นเสี้ยนให้พี่ๆพิจารณานะครับเห็นไหมครับ นะครับจะมีเส้น นะครับ จะมีเส้นนะครับจะมีเส้นเสี้ยนนะครับแล้วก็เป็นเหมือนดอกบัวนะครับแล้วก็เหมือนมีลายกระหนกตรงปลายเป็นเส้นๆแหลมๆนะครับลายกระหนก นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์มาครับ พี่ๆดู เหรียญนี้ครับเห็นไหมครับโค้ดโอ้โหต่างกันเยอะเลยครับ โค้ดเก๊จะไม่มีเส้นเสี้ยนเลยนะครับ และรูปโค้ดก็จะไม่มีปลายกระหนกผิวเหมือนกับ ของแท้นะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ดู ให้พี่ๆจำโค้ดนะครับรุ่นมหาลาภพี่ๆจำโค้ดนะครับใครมีเหรียญแท้นี่ให้โค้ดติดตาไว้เลยนะครับโอ้โหอันนี้ไม่ใช่เลยเห็นไหมครับอันนี้จะพยายามถอดให้มีเส้นเสี้ยนนะครับแต่ความคมของโค้ดไม่ได้นะครับ การตอกมันต้องตอกลงไปโป้งเดียวเลยครับมันก็จะมีรอยตอกรอยเสี้ยนที่ธรรมชาติเห็นอย่างนี้วางเลยนะครับ เห็นอย่างนี้วางเลยนะครับ เห็นอย่างนี้วางเลยนะ แล้วก็ตรงหูนะครับตรงหูถ้าหูเล็กๆนี้ไม่ใช่เลยนะครับหูเล็กๆอย่างนี้พี่วางเลยนะหูเล็กๆพี่วางเลยนะ หูแท้มันต้องมีเนื้อติดนะครับหูแท้ต้องมีเนื้อติดอย่างนี้นะครับ หูแท้ต้องมีเนื้อติดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ใกล้เคียงนะอันนี้ก็มีหูเนื้อติดนะแต่เนี้ยเหรียญเนี้ยจะเบลอมากนะครับเบลอมากซึ่งความคมเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะครับพี่ๆหยิบมาเนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยนะครับเหรียญซ้ายนี่เหรียญเก๊นี่เบลอมากนะครับเหรียญขวานี่คมนะครับพี่พิจารณาประมาณนี้นะครับด้านหน้า ครับด้านหลังนะครับด้านหลังเห็นไหมครับความคมชัดของยันก็ต่างกันเลยนะครับ เห็นไหมครับเบอร์นะครับ หลักๆแล้วให้พี่ๆดูความคมชัดนะครับความคมชัดของเหรียญแล้วก็โค้ดนะครับรุ่นนี้นะความคมชัดของเหรียญแล้วก็โค้ดนะครับแต่ถ้าเหรียญไหนไม่เลี่ยมพี่ๆก็ดูตัวตัดได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเหรียญไหนมาให้พี่ๆดูอีกแล้วผมจะมานำมาแบ่งปันความรู้อีกนะครับขอบคุณครับ